จำไว้เถิดว่า วันที่กูล้ม เชิญพวกมึงเหยียบกูให้เต็มที่ แต่หากวันไหนกูลุกขึ้นได้เมื่อไหร่ กูจะเหยียบพวกมึงให้จมดินเลยคอยดู
ขอมีดมึง เพราะว่าภายในเมืองเนี่ยเขาห้ามพกอาวุธเขาก็เลยขอมีดมึง แล้วก็สำคัญไอ้เนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกมันคิดว่ามึงไปหาเรื่องมัน มันก็จะต่อยกับมึงนะเต้
ถ้าพูดอย่างพี่ทีแรก คงไม่ทะเลาะให้เป็นเรื่องราวใหญ่โต
รุ่งเจริญรัตน์ครับ รับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน
สวัสดีครับ
วันนี้ ให้เกียรติกับท่านเจ้าภาพแล้วก็ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ มารับใช้สายตาผู้มีเกียรติที่เคารพพี่น้องชาววัดคลอง14นะครับ พบกับบทบาทการแสดงของ พระเอก ที่มากไปด้วยฝีมือนะครับ
แม้ชาติกำเนิด ไม่เชิดชาย ก็รักเกียรติชายเชิดชาติ ตระหนักหน่วง ไม่ถ่วงอำนาจ อนาคตอาจ นิ่มนวล เคารพ พระศาสนา รักขัตติยาง เป็นนาย เหมือน ดังเพชร เจียระไน เรานั้นไม่ ละลวม หากใครมาแย่ง ตำแหน่งนี้ ไม่ขอปราณี ไม้ นวม